คุณหมอ request เลยฝอหกตัวคือต้องโด่งต้องพุ่งมาก ตอนก่อนแก้เขาจมูกเป็นลูกชมพู่ก็จมูกสั้น ดูแล้วไม่สวยไม่เป็นธรรมชาติทำแล้วดูหวานขึ้นเพราะจากเป็นคนหน้าดุแล้วก็หน้าเฉี่ยว
ของพี่นัทใช้เป็นเทคนิคอะไรคะ
Open ค่ะ open แผลคือเนียนมากสวยมากค่ะ
ใช้ซี่โครง
ใช่ค่ะซี่โครงของเราเองเลย ก็ถามว่าเจ็บไหมวันแรกก็อาจจะเจ็บในอาทิตย์หนึ่งแต่พอหลังๆคือธรรมดาใช้ชีวิตปกติขับรถอะไรได้หมดค่ะ เพื่อนจำไม่ได้ <laughs> ก็บอกว่าฝรั่งที่ไหนคือแบบฝ่อมากคือหน้าเปลี่ยนนะคะตกใจว่าโอ้โหทำไมมันโด่งขนาดโด่งแบบโด่งธรรมชาติมากหน้าเปลี่ยนแล้วก็ทำให้แบบว่าโครงสร้างหน้าเราเล็กลงสวยค่ะถูกใจ คือไม่ช้ำเลยน้อยมาก คือวันแรกอาจจะแบบมีปวดปวดบ้าง แต่พอหลังๆคือดูเหมือนคนปกติที่ไม่แก้มาเลยค่ะ คุณหมอต้นคือให้คำแนะนำนี้มาก แล้วก็เขาก็จะแนะนำว่าจมูกควรทำตรงไหนเพิ่มตรงไหนแล้วลดตรงไหน คือเขากะแล้วก็ดูดีมากค่ะ
แอบไปดูฤกษ์มาด้วย
ใช่ดูฤกษ์ดูดวงค่ะ เพราะว่าคนศัลยกรรมก็ต้องดูดวงเนาะ อย่างแรกคือแนทก็คือต้องศึกษาเนาะ แนทก็มานั่งตัดสินใจ แล้วก็ดูการรีวิว สุดท้ายแล้วก็คือชอบที่ Pmed Clinic ค่ะ ได้สวยประมาณนี้เลย <laughs> ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ เข้ามาทำที่ Pmed Clinic ค่ะดีมากคุณหมอ แล้วก็คลินิกบริการดีมากค่ะ ไม่เจ็บแล้วก็รับรองเลยว่าสวยทุกเคสค่ะ